สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับช่องสาเบนอีกกันบาทค่ะสวัสดีค่ะยัง
ใช่
<laughs> ไปส่งเด็กหน่อยไปโรงเรียนค่ะพี่น้องเลิกงานแล้วก็แวะส่งเด็กหน่อยไปโรงเรียนนะคะ
ไม่เฮ็ดไม่เฮ็ดปาก ไม่เฮ็ดปาก
<laughs>
อยากอายเลย
เออ ยายผิว
แดกปาก
มัน ยายมันเห็ดดูลายปวด ใช่ไหมยายผิวทำเหรอ
เมื่อกี้ยายบอกว่ากินขี้ไหม
ว้าย <laughs> เหรอ
เล็กหน่อยนะสู
ใช่
ยายผิวตีไหมยายผิวตีไหม
ตี
เหรอทำไมยายผิวถึงตีล่ะ ตัวเองดื้อหรือเปล่า
เด เดเดเด
เหรอ <laughs> ยายยายกับหลานพ่นจะสิปสิเบิงไปจะสิหามไปดอกพี่น้อง <laughs>
ยายเอามาเห็นเสื้อตีหนูแต่น้ำไม่อยู่
เหรอ
ใช่
ตัวเองร้องตามน้าไง
แล้วก็ร้อง
กันเต็มถนน
ช่วงช่วงนี้รถอ่อยไหล
ตาม แม่ด้วย
ฮะ
แล้วก็ร้องตามแม่ด้วย
เหรอเมื่อวานหนูร้องตามแม่เหรอ
อันนี้ที่นักเข้าเมื่อกี้อ่ะอันนู้น
หนูมันอัน นั่งวายยังก่อนนะหนูอยากไปหมอลำกับแม่พะนะ อะไรว่างานสตึกค่อยไป เนาะ งานสตึกค่อยไปเนาะ นี่มันไม่มีไรเดอร์ให้เล่นเลย
ขี้ฝุ่นก็หลายบ่
กี่ฟุตไลอันไอ้บ้านจอดไอ้บ้านล้างรถเมื่อวานนี่ไปจะได้ในรีวิวเบิ่งการล้างรถเจ้าของนะ
อืม ตอนนี้ก็เปื้อนคือเก่าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เลยว่าบ่มีความหมายหยังเลยเมื่อวาน
เอ้ยล้างรถเมื่อวานเลยพี่น้องขี้ฝุ่นหลายแห้งด่าไปที่อุ้ยบ่อยากสิพากเลยพี่น้องค่ะ
อีหลี ฝุ่นหลาย
ดีอยู่แต่ว่าวัยรุ่นมันเต้นข้างๆเนาะ
อืม
มีอยู่แต่ว่ามาเป็นช่วงมาเป็นหยังสินะบ่คือบ่คือเมื่อก่อนนั่นอืม ผู้เฒ่าฟังลำดีคักพี่น้องอุ้ยฟังลำดีคักอีหลีสะออน
เออฟังลำดีกันที่แรกก็บ่คิดว่าเพิ่นสิฟังลำหลายปานนี้เนาะ
แม่น
อาจั่งใดนั่งมักลำฟังลำแบบลำฟังลำอีหลีน่ะ
เออ
ซุมตัวกลองเขาเล่นจนเขาสั่งจนเขาสูนเขาเจ้าฮ้องขึ้นมาด่าเนาะ
เออ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ
หนูเห็นพี่เวอร์
้เพิ่งเคยเว้าเคยออกจั่งซี้เอาอีหลี
แม่หนูเห็นพี่เวอร์
เอาเหรอเอารู้จักฮอตพี่เวอร์เหรอ
ใช่
ผู้ใดวะ
พี่เวอร์เด้ที่
หมาใครอ่ะก็ไม่รู้
เออส่งออร์แกนไปโรงเรียนค่ะทุกคนนะคะ ไม่แล้วพี่น้องแต่ว่าก็ต้องส่งนางไปโรงเรียนนางเพราะว่ายามเช้าถ้าว่าขับรถมาส่งก็จะหนาวหน่อยก็เลย มีรถใหญ่ก็แล้วรถใหญ่มาส่งเขาหนึ่งนะคะ ตั้งใจเรียนไหมนี่ คุณครูใจดีไหม ครูกุ้งบอกว่าอะไรนะ
ไม่รู้
นั่นอ่ะคือเมื่อวานคือว่าครูกุ้งบอกว่าเด็กใหม่ ตัวเองเป็นเด็กใหม่ใช่ไหมล่ะเรียนทันเพื่อนไหมนี่ คุณครูสอนอะไรบ้าง
แม่หนูก็เห็นเด็กใหม่ชื่อว่าน้องต้นข้าว
วาย <laughs> ว่าไปเลยไปตามภาษาเด็กหน่อย
น้องต้นข้าวก็มา
แต่ว่ายายกับหลานนี่จะสิเบิ่งไผ อืม เสียงตา
มันนี่ก็ไล่เนาะหมาก็ได้สิฮอดแล้วภายข้างหน้า
อืม
อันนี้คือโรงเรียนที่จะมาเรียนบ้านสะกูด
อ่าโรงเรียนบ้านสกุดค่ะพี่น้องค่ะ
อันนี้โรงเรียนนี่ก็เคยมาเรียนโนน้องเบียร์ก็เคยเรียนไหนอยู่ตรงไหนชี้ดิชี้
แม่นโรงเรียนนี่ล่ะ ไหนโรงเรียนตัวเองอยู่ตรงไหน
อ่ะชี้แล้ว
<laughs> ค่ะพี่น้องโรงเรียนบ้านสกุด
นี่
นี่
เออ
รู้จักเนาะโรงเรียนหยังคือมืดเป็นตาย้าน
ก็ไป
วันนี้วันเสาร์มาเรียนเพราะว่าดอกแกนมาเรียนนั่นวันวัน
แล้วก็เห็นอันน่ะ สวยมาก
วัน วันพุธวันอย่างวะพฤหัสศุกร์อะเขาปิดเรียนแม่นบ่ซึ่งเขามีแข่ง <coughs> เขามีแข่งแข่งประกวดร้องเพลงแข่งทักษะนักเรียนนี่แหละทุกคน
ต้องซื้อขนมก่อน ต้องซื้อขนมก่อน
อันนี้คือร้านค้าแม่นบ่นี่
เออจอดซื้อขนมก่อน
ว้าวโรงเรียนเก่า
อยากกิน
ไหนไหน
แม่น
อีว่ามันขอยแต่อยู่เบียร์
ถามหรือยังราคาถามหรือยังหวกซื้ออย่างเดียวเลยบ่ได้ถามอิหยังเลย
ว่าบ้านซื้อสิ่งซื้อลูกชิ้นมาฝากแม่ใช่ไหม
กูได้
อีว่า
ตี
<laughs> เอาอะไรบ้างล่ะตัวเองน่ะ
เอ้อหยิบอย่างเดียวบ่ได้ถาม
ตีหนึ่งพี่ก็มาเงือพี่หนาวแหงเขาจะหนาวหุ่น
อุ้ยหนาวอีหลีพี่ก้อยทั้งหนาวทั้งหลังอันนี้ก็หนาว
เออมัน มันเย็นตอนที่หลาร้องเพลง
โรงเรียนคือเป็นสีมิดมิด
ร้องเพลงอีหยังน่ะแหมร้องเพลงใส่ชุดสีน้ำตาลน่ะแหมว่าพี่มาเงือได้น่ะ
จ้า
เออนั่นแหละ
เออมันมวยบ้านกับช่วงนั้นล่ะมันหนาวให้โพด
เออมันพอจะเย็น
วัยรุ่นกับซิตี้กันพะนะ
นะ
อีว่าวัยรุ่นกับซิตี้กันกับดอกพะนะ
เออก็แน่ว่าหลายแหงเนาะวัยรุ่น
ไหนดูซิเท่าไหร่อะแกนจ้าบาทกัน
อืม
อันละหา
สี่สิบพอดีแหละแต่ใส่กระเป๋าไว้
อันละห้าละห้าละห้า
ซื้อไปก็กินได้เด้อล่ะอย่าลืมอย่าลืมกินเด้อ
นี่นะมันรักของหมู
อืม
เดี๋ยวไปรักของเขาเด้อ
เออมือแรกเลยก็มี
เด้อ
มันมีของเจ้าของแต่ว่ามันอยากกินของผู้อื่นสิแหม่มันมักไปยังไง
เออ
มีวะก็
อีหนูอย่าไปเอา
ว่ามันสื่อให้
อีหนูอย่าไปเอาของเขาเด้อลูกเด้อ
อืม
เออ
โอ้โหแล้วเราว่าจะเข้าให้เนาะหนู
เดี๋ยวคู่ คู่เขาสิตีกับเขาให้จะค่อยเอา
เฮ้ ยหนาวบ่
เสื้อหมัวสิให้มันแหลกกันสินะ
หนาวไหม
แมน
แต่ว่า
เขาเขาบ่หู
คนใหญ่อาจจะบ่เห็นว่าอันนั้นก็สิว่ามันรักก็ได้อืมแต่ว่าหลายดอก <laughs> คนพี่พอเนาะ
ไปซื้อสิ่งหอดกะ
เออ
เด็กน้อย
เอามาปัดคุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะคุณเด้อ
เออเพิ่นมานะ
อืมบอกมวนคืออย่างนี้ออซออยู่กับยายผิว
แม่ได้ซื้อขนมใหม่หนูบ่
ลำ อยู่กับยายผิวลำกันว่าสันจะสิเบิ่งผู้ใดดอกยายกับหลาน
อีว่าว่า
ไหนหนูหนูเรียนอยู่ห้องไหนเคยบอกไหม
อีว่าว่าโอ้ บ่รับบ่ได้เจ๊อยากไปไหนว่าว่า
ไหน
ตีร้านหลังกับพาหล่อร้านไปซื้อขนมไปเดินชมโรงเรียนตัวเองสิเป็นยังไงอ่ะ <laughs> เออ <laughs> โอ้เนาะคนมีพอเนาะมาเรียนชดเชยสองมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์เพราะว่าวันพฤหัสวันศุกร์เขาเจ้าหยุดไปแข่งทัศนศึกษามหกรรมนักเรียนว่าเอออุ้ยบอกผิดเขาไปแข่งมหกรรมนักเรียนโอ้
คุณสิไกลๆคุณสิ
อืมแม่นพุ่นแล้วสิท่งสิพุ่นท่งอันนั้นพุ่นแล้ว <laughs> เออแต่กี้แต่กี้หนูเรียนสมัยแต่กี้หนูหนูบ่เข้าเรียนนำหมู่เดะหนูแล่นเล่นเดะเล่นคนเดียวแหม <laughs> หมู่ก็เรียนจั่งซั้นแหล้ว
เรียนไงอยู่
ใหญ่อยู่
ไปกินข้าวกินตอนไหนตอนเที่ยง
ผอ.เลามาเฮ็ดไว้คัก หือ
หือ
โรงอาหาร
อยู่ไหนโรงอาหาร
แม่นโรงอาหารอยู่อยู่ฝั่งพู้น
อ้าวเหรอ
แม่น
เขามีข้าวให้กินไหม
ป๊าดมันเปลี่ยนไปหลายอยู่เดะนี่เนาะ แล้วก็จะเป็น
โรงเรียนไม่มี
ลานกิจกรรม อุ๊ยเขาเขาเฮ็ดอันฝั่งพู้นพร้อม ฝั่งพู้นก็มีอาคาร โอเคเรียนอยู่ตรงไหนอะ ตรงนู้นใช่ไหม ตรงนู้นไหม เออแสดงว่ายังอยู่หม้องเก่าอยู่ซั้น
อนุบาล
อนุบาลสามนะจื่อชั้นอยู่กรุงเทพอยู่เลย
ที่มีข้าวให้เขาอืม
<laughs> อืมเหมือนเหมือนเขาเปลี่ยนประตูใหม่แท้ๆเลย
อืม
อันนี้ก็จะเป็น เป็นสนามเด็กเล่น ได้เล่นสนามเด็กเล่นหรือยัง เออสีแล้ว
ไอ้โรงอาหาร
แม่นโรงอาหารเขาเป็นนั่น
ไม่เคยมาเป็น
<laughs>
โรงเรียน
นั่นมองนั่นนั่น
ก็จะเอามาสวยๆ
บ่มื้อนี้มันไปเรียนชดเชยไงไอ้
อ่าฮะ
อืม
จ้า
ก็สิมีอนุบาลแล้วก็เป็นบางชั้นที่มาเรียน <laughs> อ่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะเราส่งออร์แกนไปเรียนก่อนทุกคน เฮ้ยหนาวเอาเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ